เริ่มต้นระบบนี้ที่ 10,000 เหรียญนะครับ จบ 1 ปีนะครับ ได้กำไรไปทั้งหมด 11,000 เหรียญนะครับทำให้พอร์ตรวมนะครับจาก 10,000 เติบโตเป็น 21,000 เหรียญ คิดเป็น 110%นะครับ หากเพื่อนๆกำลังมองหาระบบที่มี win rate สูงมากกว่า 60%และชื่นชอบ price action ที่ชื่อว่า Pinbar คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาชี้จุด checkpoint สำคัญ ที่จะทำให้เพื่อนๆใช้ pinbar เพียงแค่ตัวเดียว แต่สามารถเอาชนะตลาด forex ได้ สวัสดีครับ ผมเมธวัฒน์จาก Sharingtrade School นะครับ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 197 ในครั้งระบบเทรดทุกวันศุกร์5โมงเย็น คลิปวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆดูจบนะครับ เพื่อนๆจะได้set up การเทรด 4 ขั้นตอน พร้อมผลทดสอบในการใช้งานในสถานการณ์จริง รวมถึงผมจะแจก indicator ให้เพื่อนๆช่วยดู pinbar ภายใน 1 วินาที ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วน 4 ขั้นตอนการเทรดนั้นจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้เลยครับ ก่อนจะไปหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใน EP ถัดไปด้วยนะครับ หรือเลือก add ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ เพื่อรับฟรีเทคนิค ทั้งตลาดคริปโต forex และทองคำคลิปเทคนิคที่มีคุณภาพจะส่งตรงถึงเพื่อนๆทุกสัปดาห์ครับ
Tickmill ยืนเคียงข้างคุณตลอดเส้นทาง
มาดูสินค้าที่เราจะทำการทดสอบในวันนี้ก่อนนะครับ นั่นคือคู่เงิน USD JPY นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆปรับ time frame เป็น time frame 4 ชั่วโมงเหมือน indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ มีเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้น นั่นคือตัว EMA นะฮะ หรือว่าตัว exponential moving average นั่นเองนะครับ หลังจากเลือกขึ้นมาแล้วให้เพื่อนๆปรับ period ให้เป็นเลข 8 นะครับ และนี่คือ Setup Template ที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการเทรด pinbar แบบมืออาชีพในคลิปวิดีโอนี้ครับ มาดูในเรื่องของ pinbar Anatomy กันก่อนนะครับ แบบไหนถึงเรียกว่า pinbar ที่ใช่ แบบไหนที่ไม่ใช่คือเราจะไม่เทรดนะครับ pinbar นะครับที่เพื่อนๆรู้จักกันก็คืออะไรครับ ตัว body สั้นนะครับ แต่ว่าหางยาวนะ ในที่นี้นะครับผมจะให้ range เอาไว้นั่นก็คือสมมุติว่าส่วนสูงตรงนี้นะครับคือ 100%นะครับวัดตรงนี้ครับ 100 นะ ตัว body นะครับจะต้องหลุดมานะครับไม่เกิน 30%นะครับของความสูงเห็นปะตรงนี้ก็คือ 70%นะครับ 70 อยู่ด้านล่างเนาะตัว body นะครับจะต้องไม่เกิน 30 นะ เป็นทั้งแบบ bearish และ bullish นะครับ pinbar ก็จะมีลักษณะ 2 แบบถูกไหมแบบนี้ก็จะเป็นแบบตรงกันข้ามนะฮะก็ใช้หลักการวัดเดียวกันนะครับ high ถึง low นะครับก็คือ 0 ถึง 100 ความสูงตรงนี้นะครับก็จะต้องไม่เกินนะครับ ตัวนี้คือ 70 นะครับว่าง่ายๆก็คือ range ตรงนี้นะครับก็คือ 30 นั่นเองนะครับส่วน range ตรงนี้คือ 70 ว่าง่ายคือตัว body นะครับจะต้องไม่มีส่วนของ body เนี่ยไม่เกินนะฮะ30%ขึ้นไปนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว body นั้นขยับนะครับมาเป็นลักษณะแบบนี้ มันหลุดนะครับโซน 30 ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตัว body มีความหนามากกว่าปกติ แบบนี้ก็จะเป็น pinbar ที่เราไม่สนใจหรือว่าเราไม่ได้มองในคลิปวิดีโอนี้ ส่วนตัวช่วยนะครับในการมองหานั้นก็ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆหยิบตัว Fibo ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตีเป็นลักษณะแบบนี้เลยอันนี้คือ Fibo retracement นะครับ tradingview มี mt4 mt5 มี หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกนะครับ คนนี้ที่ใช้ tradingview อยู่นะ ก็ปรับโซนตรงนี้ครับเป็น 0 0.3 แล้วก็เลข1นะครับ 0.3 ตรงนี้ก็คือ 30 นั่นเองเนาะ1ก็คือ 100 นะ โอเคป่ะหลังจากนั้นเพื่อนๆก็กางวัดนะครับ ตัวที่เราสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็น pinbar หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมสงสัยว่าแท่งนี้เป็น pinbar หรือเปล่านะครับ ผมก็กางตั้งแต่อะไรครับ high ถึง low เนาะ แล้วก็โซนนะครับ 0.3 อยู่ตรงนี้ เห็นปะจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ ตัวแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มันมี body เนี่ยหลุดลงมาต่ำกว่า 0.3 แบบนี้ก็จะไม่ใช่ pinbar ที่เรามอง โอเคปะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมฮะ pinbar ตรงนี้เห็นไหม0ถึง1เห็นไหมตัว 0.3 นะครับโซนของเราที่สำคัญอยู่ตรงนี้ จะสังเกตว่า body เนี่ยครับหลุดไม่เกิน 0.3 แบบนี้คือ pinbar ที่สมบูรณ์แบบที่เราจะใช้ในการเทรดใน EP นี้ครับ แผนง่ายๆของเราวันนี้นะครับมีทั้งหมด 4 step ขั้นตอนนะครับ แผนของผมก็คือสมมุติว่านี่คือเส้น moving average ใช่ไหมฮะผมก็จะรอให้มันมีแท่งเทียนนะครับ มันมีการวิ่งขึ้นไปก่อน แล้วมีการ pull back กลับมานะครับ แล้วมาสร้างตัว pinbar ที่เส้น EMA นะครับ เน้นว่าจะต้องมีตัว pinbar ทับเส้น EMA นะครับ ทับนะฮะ ก็คือส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ ที่มาแตะตรงบริเวณของตัว EMA หมายเลข 8 ของเราในวันนี้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆทำการเข้าออเดอร์เลยนะครับ เข้าออเดอร์ที่ราคาปิด ส่วน SL ก็ให้ถอยลงมาจาก low สักประมาณ 5 pip นะฮะ ก็จะเป็นในเรื่องของ stop loss อันนี้คือจุดที่เราจะ buy ตั้ง TP ไว้เลยนะครับ RR คือ 1 ต่อ 1.5 เท่า อันนี้คือในเรื่องของ setup การเทรดในวันนี้นะครับ4 step อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงกันนะครับ เพื่อความเข้าใจ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับแท่งเทียนเนี่ยมันวิ่งอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ เราก็ยังไม่ต้องไปมอนิเตอร์อะไรมันมาก ในขณะที่มันวิ่งกลับขึ้นมาแล้วนะฮะ อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ หลังจากนี้เราต้องพยายามมอนิเตอร์แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี step ที่ 1 คือมีการ pull back นะครับ กลับมาที่เส้น EMA ก็จะถือว่าเป็น step ที่ 1 ก่อนแล้วกันนะฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้มีการ pull back กลับมาก็จริงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็คงมองเห็นตรงกับผมนะฮะ ไม่ต้องใช้ Fibo วัดนะครับว่ามันไม่ใช่ pinbar แน่นอนนะครับ ตรงนี้ต่อให้มันทับ EMA ก็ไม่นับนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการ pull back ลงมา เช่นที่บริเวณแท่งนี้นะครับ แท่งนี้นะครับตามที่เพื่อนๆเห็นนะผมได้ทำการวัด Fibo ไว้เรียบร้อยนะครับ ตีไว้0ถึง100นะครับหรือ0ถึง1ก็แล้วแต่นะ แล้วก็ตีโซน 3 0.3 ไว้นะครับ นั่นคือ 30%เนาะแต่สังเกตว่าตัว body แท่งเทียนเนี่ยครับมันไหลลงมาต่ำกว่ากินพื้นที่ลงมาต่ำกว่า 0.3 นะฮะหรือว่า 30%นั่นเองก็ไม่นับเป็น pinbar นะครับเพราะฉะนั้น step ที่ 1 มีจริงนะครับคือการ pull back แต่ step ที่ 2 คือในเรื่องของ pinbar 30%ที่เกิดทับบริเวณ EMA นั้นยังไม่เกิดนะครับ เราก็ยังมือนิ่ง ๆ อยู่นะ แล้ว pinbar นะฮะจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็น body สีแดงก็ได้ body สีเขียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องดูสีไม่ต้องสังเกตสีนะฮะ ต่อมานะครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นก็คือตัวนี้นะครับ มันเกิดในลักษณะของ pinbar อีกหนึ่งครั้งนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เป็น anatomy ที่ถูกต้องนะฮะผมตี0ร้อยไว้เห็นไหมฮะ แล้วโซนของเราคือ 0.3 ตรงนี้ body นั้นอยู่นะครับไม่เกิน 30%แบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวสั้นหางยาวเป็น pinbar 30%ที่เรามองหา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือในเรื่องของ step ที่1บวก2นะครับ1บวก2หมายถึงว่า 1 คือ pullback เห็นปะกราฟวิ่งลงมา pullback ทับเส้น EMA 2 เกิดลักษณะของ 30% pinbar step ที่ 3 นะครับ ผมจะใช้เรื่องของ EMA filter ด้วยนะครับ EMA filter ก็คือ EMA หมายเลข8เนี่ยนะครับ ว่าราคาปิดนั้นถ้าเราจะเล่นขา buy ใช่ไหมฮะราคาปิดนั้นจะต้องอยู่เหนือ EMA ด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ราคาปิดเป็นไงฮะอยู่เหนือ EMA อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มองเป็นขาขึ้น เราก็จะต้องเข้าออเดอร์นะครับ เปิด buy ใน step ที่ 4 ต่อเนื่องเลยนั่นเอง มันจะไวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ยากนะครับ เรื่องของเรื่องคือมันดูง่ายๆนะครับ ในเรื่องใน EP นี้นะครับ เปิด buy ไปเลยครับ ที่ราคาปิดนะฮะ แล้วก็ SL วางไว้ที่ low นะฮะ เผื่อ stop loss สักประมาณ 5 pip แล้วก็ตั้ง take profit target ไว้ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า เห็นปะราคาก็วิ่งขึ้นไปชน TP เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นการ re-entry ไม่ยากนะครับ ก็มองหา step เดิมนะครับ คือมีการ pullback นะครับ มาที่ EMA โอเค จะสังเกตว่าแท่งนี้นะครับ แท่งสีแดงตรงนี้นะครับ ลองดูตรงนี้ดีนะครับ ผมสงสัยมันเป็น pinbar หรือเปล่า ผมก็เลยวัดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ0ถึง1นะครับ แล้วตัว body เป็นไงครับ ปิดอยู่ใน range ของ 0.3 เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ pinbar อย่างแน่นอนนะ ไม่ต้องมาเถียงกันนะครับว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็น pinbar หรือเปล่านะครับ หางมันต้องยาวกว่านี้ไหม ตัวต้องสั้นกว่านี้ไหม ใช้การวัดดีครับ ง่ายที่สุด หลายๆ คนเทรดไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าใช้การคาดเดาการกะนะครับ มันจะเกิด bias หรือว่าอคติได้สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเทรดเชิงระบบนะครับ แนว quant ก็สามารถทุกอย่างต้องวัดได้นะครับ วัดผลได้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ในเรื่องของ EMA filter นะครับ ดูในเรื่องของราคาปิดอีกทีนึงนะฮะ ราคาปิดตรงนี้เป็นไงครับ ปิดตรงนี้ก็ยังสูงกว่า EMA หมายเลข 8 เพราะฉะนั้น step ที่3นะฮะมาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นหน้า buy นะครับ เราก็มีโอกาสเปิด buy ใน step ที่ 4 ถัดไปเลยเนาะ ก็มีการ pull back ลงมานะครับ เราก็คาดหวังว่ามันจะวิ่งต่อนั่นเอง ผมก็ทำการเข้าอะไรครับ เข้า buy นะ ที่ราคาปิดนะครับ ราคาปิดอยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะ เป็นแท่งสีแดงนะฮะ แล้วก็ SL นะครับ เผื่อลงมาด้านล่างสักประมาณ 5 pip นะฮะ Take Profit Target อยู่ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่า ก็โดน TP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้นี้จบแล้วนะ ไม้ pinbar สีแดงจบแล้วนะฮะ ก็เกิดซ้อนๆกันอีกนะครับ ก็มาเกิด pinbar ตรงนี้อีกนะครับ ผมก็ได้ทำการวัดไว้แล้วเหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆดูได้ไวๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ จะสังเกตว่าครับตัว body ก็อะไรครับ อยู่ใน range ของ 30%ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการเข้าออเดอร์เลยนะครับ เพราะว่าตัว pinbar ก็ทับ EMA ด้วยนะครับ จะสังเกตว่า pinbar ทับ EMA ตลอดนะครับ ถ้า pinbar แบบนี้ไม่ทับ EMA ไม่นับนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ แท่งนี้เป็น pinbar นะครับ แต่ไม่ได้ทับ EMA นะครับ ไม่ได้แตะ EMA แบบนี้ผมจะไม่เล่น ทุกอย่างอยู่ในเชิงระบบนะครับ สามารถทดสอบย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมมีผลทดสอบย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ผมก็ทำการเปิด buy ไปเลยนะฮะ แล้วก็ SL วางไว้ข้างล่างนะ TP 1ต่อ 1.5 เท่านะครับ โอ้โห นะครับ โดน TP ปุ๊บ ราคาก็กระชากไส้ลงมาเลยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นการเข้าได้แบบง่ายๆนะครับ ทบทวนแล้วครับ 1 คือการ pull back ลงมาไหน ลงมาที่ตัว EMA เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมองหาตัว pinbar ที่มันทับ EMA เมื่อไหร่เจอ 30% pinbar ปุ๊บนะครับ ก็ฟิลเตอร์เล็กน้อยนะครับ ด้วยราคาปิดซะหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นขา buy ราคาปิดต้องอยู่เหนือ EMA หลังจากนั้นก็ทำการเปิด buy เลยนะครับ ถ้าทุกอย่างมันเข้า gap ทั้งหมดนะ ทั้ง 3 step ที่ผ่านมา ตั้ง RR ไว้ TP ไว้ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างในกรณีขาขึ้นครับ มาถึงจังหวะของขาลงบ้างนะครับผมจะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆลองดูตามนะครับ อย่างแรกก็คือเพื่อนๆต้องรอการ pull back กลับมาที่เส้น EMA หมายเลข 8 นั่นเองนะครับ แล้วก็เกิดตัว 30% pinbar แต่เป็นในลักษณะของ bearish นะครับ โดยไม่ต้องสนใจในเรื่องของสีแท่งเทียนนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ หวังเพื่อนๆจะเห็นตรงกันกับผมนะ แท่งนี้ครับ คือแท่ง pinbar แบบ bearish แน่นอนนะ ความคาดหวังคือ เอ้ย มันน่าจะลงหรือเปล่านะฮะ แต่อะไรครับ ไม้นี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่เทรดเพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมถึงไม่เทรดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะในเรื่องของโอเค มัน pull back กลับมาก็จริงนะครับ อันนี้คือ step ที่ 1 ถูกต้องเนาะ step ที่ 2 นะครับ เกิด 30% pinbar ถูกต้องไหม ถูกต้องนะฮะ อันนี้คือ checklist นะครับ อันดับที่ 3 ครับ EMA filter นะครับ EMA filter เป็นไงครับ ถ้าเราจะเทรดขาลง ราคาปิดจะต้องอยู่ต่ำกว่า EMA อันนี้ราคาปิดอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าราคาปิดนะครับ ในเคสนี้นะ ตัว pinbar ตัวนี้ไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA เส้นสีขาวเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น step ที่ 3 นี่แหละครับ ที่มันไม่ผ่านครับ พอ step ที่ 3 ไม่ผ่านเนี่ย ผมก็เลย cancel order นะครับ เงื่อนไขทุกอย่างหมดเลย pinbar ตัวนี้เราจะไม่เล่นกัน ลองดูนะ ถ้าเราฝืนฝืนเล่นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะสมมติผมเข้าไปที่ราคาปิดนะ อันนี้คือจริงๆเราไม่เข้านะ เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ แต่ว่าผมจะทำให้ดูนะว่าถ้าเราเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ แล้วเราปล่อย play ดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันหวุดหวิดจะโดน TP นะครับ ไปทั้งหมด 2 ครั้ง 1 และ 2 แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ โดน stop loss ออกครับตรงนี้ ที่เรา stop loss วางไว้ที่หางตรงนี้ถูกปะเนี่ย1 2 ไม่โดน TP นะครับ เกือบโดน เพราะฉะนั้นตรงนี้เรา save ไม้เทรดไปด้วยนะครับ ในการใช้ EMA ในการกรองราคาปิดนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องดูให้ครบทุก step นะครับ อย่าเพิ่งมือไวนะ บางคนเช็คแค่ pullback นะครับ เกิด pinbar ทับอยู่บน EMA แล้วเข้าเลยแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ได้เล่นนั่นเองนะครับ ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ผมทำตัวอย่างที่ผิดพลาดให้ดูด้วยนะฮะ เพราะว่าในตลาดจริงมัน ไม่ได้สวยหรูนะครับ ง่ายดายไปซะทั้งหมดแบบนี้นะครับ โอเคนะ ตรงนี้เพื่อนๆมองเห็นจุดที่ผิดพลาดแล้วใช่ไหมครับอ่ะลองมาดูต่อนะ แล้วเราจะเข้าออเดอร์ได้อย่างไรนะฮะ ลองมาดูต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตรงนี้ เกิดตัว pinbar นะครับ แบบ bearish เรามาเช็คทีละเรื่องนะครับ ในเรื่องของการ pull back นะครับ กลับมา step ที่ 1 ผ่านนะครับ step ที่ 2 คือเกิด 30% pinbar อันนี้ผมวัดไว้ให้แล้ว เห็นไหมตัว body นะครับ ปิดไม่เกิน range เพราะฉะนั้น step ที่ 2 ผ่าน step ที่ 3 คือในเรื่องของ EMA filter ครับ ถ้าเราจะเล่นขา sell ราคาปิดต้องต่ำกว่า EMA อันนี้ก็ปิดต่ำกว่าเห็นไหมราคาปิดอยู่ตรงนี้ EMA อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ 1 2 3 มาแล้ว ครบเรียบร้อย 3 step ถึงจะเปิดออเดอร์ sell ได้นะครับ short ลงมาเลยนะครับ stop loss วางไว้ข้างบนเผื่อ buffer เล็กน้อยนะฮะ RR 1 ต่อ 1.5 เท่า แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะว่ามันจะมีความชัวร์นะครับ มากกว่านะต้องครบทุกเงื่อนไขเท่านั้นนะครับใน 3 step สำคัญเนาะ step ที่ 4 มันคือการ take action เข้า order นะเราอาจจะไม่นับก็ได้นะครับ 1 ครับ pullback 2 เกิด pinbar ไปทับบน EMA นั่นเอง และ 3 ใช้ EMA filter ดูราคาปิดของ pinbar ว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะอย่างบริเวณนี้ถ้ามันเป็น pinbar ที่ไม่ครบทุกเงื่อนไขนะฮะคือราคาปิดมันไม่ได้ปิดต่ำกว่า EMA แบบนี้เราจะ sell ไม่ได้นะครับ เราจะไม่ sell ลงมานะฮะตามนี้เลยนะผมสอนทั้งแบบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็แบบที่มีข้อผิดพลาดนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปผิดพลาดซ้ำนั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลนะฮะทางสถิติกันนะครับ ผมทำการทดสอบมาให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับ ใน part ถัดไปเชิญชมได้เลยครับ หากคุณมีคำถามคาใจในการเทรด forex ว่าจะต้องใช้ระบบแบบไหน indicator ตัวใด และเทรดบน time frame เท่าไหร่ ถึงจะสามารถทำกำไรได้ดีที่สุด คำตอบทั้งหมดอยู่ในคอร์ส Day Trade 102 แล้วครับ คอร์สเรียนที่ใช้เวลาในการวิจัยระบบนานที่สุด เพื่อให้ได้ระบบที่มีความเสถียรในการทำกำไรระยะยาว โดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่ต่ำที่สุด โดยทุกระบบต้องมีสถิติรองรับ พร้อมรายงาน report ของแต่ละระบบที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ 5 จุดเด่นสำหรับคอร์สนี้คือ 1. คอร์สเรียนสอนจุดเข้าออกที่ตรงกับพฤติกรรมของแต่ละคู่เงิน พร้อมการคำนวณความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพสูงสุด 2. แจ้ง time frame ที่ดีที่สุด ให้คุณใช้ในแต่ละคู่เงิน 3. ทุกระบบที่สอนจะใช้ indicator น้อยตัว เน้นความเรียบง่าย Simple Trade มากที่สุด 4. มีการอัปเดตระบบ หรือ Optimize ค่าพารามิเตอร์เพิ่มเติมให้ฟรีตลอดไม่มีค่าใช้จ่าย และ 5 พิเศษคือมีห้อง Line Signal คอยแจ้งเตือนระบบสัญญาณทำให้คุณไม่พลาดทุกการเทรดครับ หลังเรียนจบจะมีผมเป็นที่ปรึกษาคอยตอบคำถาม 1 ต่อ 1 ทาง Line Official ทุกวันครับ เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนได้เข้าใจในสิ่งที่ผมสอนมากที่สุดคำว่าไม่ล้างพอร์ตยังน้อยเกินไป แต่คุณต้องมีกำไรด้วย พบกันในคอร์ส Day Trade 102 ครับ มาถึงช่วงผลการทดสอบ strategy นี้นะครับ ผมได้ทดสอบ strategy นี้บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ UK นะครับ ที่มี FCA license แล้วก็ฝากถอนเร็วมากๆนะครับ ที่สำคัญคือมีค่า spread บวก commission นะครับ plus commission ด้วยต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่นๆนะฮะ บางโบรก spread ถูกจริง แต่ว่ามาตีหัวเราด้วยค่า commission นะครับ บวกทีนึงค่อนข้างสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว spread บวก commission เลยค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่า Tickmill Broker จากที่ผมทำการใช้งานมานะครับ ใช้งานจริงมาตลอดนะครับ หลายปีที่ผ่านมา spread บวก commission นั้นต่ำจริงๆนะครับ เหมาะกับการเทรดทุกแนวนะครับ ไม่ว่าคุณจะเทรด scalping นะครับ หรือว่าเทรด intraday position นะครับ ถือข้ามวันก็เหมาะกับการใช้โบรกเกอร์ Tickmill มากๆนะครับ โอเค ผมได้ทำการทดสอบระบบนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2022 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือเดือนเมษายนนะฮะปี 2023 1 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เส้นสีเขียวคือเส้นที่ take profit ไปนะครับ ได้กำไรส่วนเส้นสีแดงคือ stop loss นะครับ ผลนะครับตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ win rate นั้นสูงถึง 60%นะครับ เมื่อเทียบกับ risk reward ratio ที่ 1 ต่อ 1.5 เท่านั้นก็เป็น strategy ที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับ ที่จะหยิบนำมาใช้นะ ผมได้ทำการทดสอบนะครับ ด้วยการเติมเงินเข้าไปนะครับ เริ่มต้นระบบนี้ที่ 10,000 เหรียญนะครับ จบ 1 ปีนะครับ ได้กำไรไปทั้งหมด 11,000 เหรียญนะครับทำให้พอร์ตรวมนะครับจาก 10,000 เติบโตเป็น 21,000 เหรียญคิดเป็น 110%นะครับ ถ้าเพื่อนๆมอง pinbar ออกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเทรด strategy นี้ได้ แต่ช้าก่อนนะครับ ผมมีตัวช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ในการดู pinbar ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น คนที่เปิดบัญชีกับ Tickmill ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ก็จะได้รับตัว indicator นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อินดี้ตัวนี้นะครับ คืออินดี้ที่ใช้ในการช่วยดู pinbar นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ customize เปอร์เซ็นต์ได้ด้วย ชื่อว่า price action combo indicator นั่นเองนะครับ วิธีการรับก็ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับ สามารถเปิดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เปิดบัญชีแล้วก็ฝากเงิน 200 เหรียญขึ้นไปนะครับ แล้วก็แจ้งกลับมาทาง Line @sharingtradeschool นะครับ แล้วผมก็จะส่ง indicator ทุกตัวในคลังระบบเทรดวันศุกร์ให้นะฮะ ตัว price action combo นะครับ ใน EP นี้คิดยังไงใช้ยังไงนะฮะ pinbar นะครับก็ติ๊ก true ไปเลยนะ จริงๆตัว indicator ตัวนี้มันสามารถจะดูได้หลายตัวนะครับ inside bar ก็ดูได้ แต่เราไม่ได้ใช้ก็ติ๊กเป็น false ไว้นะครับ engulfing bar ไม่ได้ใช้ก็ false ไว้ reversal bar ก็มีนะ เพื่อนๆสามารถหยิบไปใช้งานเล่นๆดูก็ได้ แต่ว่า EP นี้ไม่ได้ใช้ก็ติ๊กเป็น false ไว้นะครับ ก็คือใช้ pinbar อย่างเดียว ที่สำคัญคืออย่าลืมปรับนะครับ percent distance และ percent body เป็น 30 ด้วยนะครับ ก็คือ 30% pinbar นั่นเองนะ โอเค หวังว่าจะ enjoy แล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ indicator price action combo นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะฝากเงินกับ Tickmill เปิดบัญชี แล้วก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ได้รับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก็จะเนี่ยครับ มองได้ไวๆเลยเห็นไหมตรงนี้มันมีการทับเห็นไหม pinbar มันก็จะชี้เลยครับ ตรงนี้เกิด pinbar 30%นะ pinbar 30% pinbar 30%แต่ว่าผมเล่นแค่สัญญาณเดียวเพราะอะไรครับ เพราะว่ามันทับเส้น EMA เนาะตรงนี้ราคาปิดได้ก็ทำการเข้าออเดอร์นะครับ แล้วก็ได้ TP ไปจริงๆ ตั้ง R ไว้ทดลองไว้ที่ 2 เท่าด้วยนะครับ แต่ว่าสัญญาณตรงด้านข้างตรงนี้จะเห็นว่ามันมี pinbar แหละ แต่ผมเช็คแล้วนะครับ low กับ EMA นั้นมันไม่แตะกันนะครับ ไม่ได้ทับกัน เช่นเดียวกับสัญญาณตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้แตะนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้แตะก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนตรงนี้แตะแตะจริงนะครับ แต่ราคาปิดนะครับ ถ้าเราจะ buy ราคาปิดต้องสูงกว่า EMA เส้นสีน้ำเงินนะครับ หรือว่า EMA 8 นั่นเอง แต่ตรงนี้ราคาปิดนั้นต่ำกว่านะครับ ก็เลยไม่ได้เล่น จะไวนะครับ ให้เพื่อนๆดูตัว pinbar ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งที่มันได้กำไรติดๆกันนะครับ แล้วก็มีแพ้มีชนะบ้างนะครับ แต่ว่า win rate ก็แจ้งให้ทราบนะครับ คือ 60%นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ส่วนจะนำไปใช้งานไปปรับใช้กับ time frame อื่นๆ สินค้าอื่นได้ดีขนาดไหนนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆ เป็นคนทดสอบทดลองตัดสินใจนะครับ ผมมีหน้าที่แชร์ไอเดียให้กับเพื่อนๆนำไปทดลองต่อนะ เทรดอย่างมีสตินะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างนะครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ